สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้เรามาพ่นสีมุมส้มกันหน่อยดีกว่า วันนี้ลูกค้าเอา ไฟ Civic เอฟ บี นะครับ มาพ่น เดี๋ยวจัดให้สวยๆ อันนี้ผมพ่นไปรอบนึงแล้วนะครับ รอบสองก็ซ้ำเลย เราจะพ่นบางๆไปเลยไปก่อนครับ รอบแรก ไม่ต้องรีบนะครับพ่นเรื่อยๆ พ่นรอแห้งแล้วก็พ่นรอแห้งนะครับ แต่วันไหน ที่จะพ่นต้องแดดดีๆเท่านั้นนะครับ ถ้าแดดไม่ดีผมแนะนำไม่ต้องพ่นนะครับ เพราะไม่งั้นมุมส้มเราจะออกมา กลายเป็นขุ่นๆ แล้วก็พ่นบางๆไปครับ ไม่ต้องรีบครับ รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อรอบ จะได้ออกมาสวยๆเป๊ะๆ